อันนี้นะคะน้องฟ้าใสกำลังน้องฟ้าใสแต่งตัวแล้วก็นั่งกินวิตามินซีรอนะคะ ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดี วันนี้น้องมีอาการ ดีขึ้นไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ แต่ที่แน่ๆเนี่ยน้องกินได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีความอยากอาหารมากขึ้น ตอนนี้ก็นั่งโซยวิตามินซีใหญ่เลย นะคะ พอแล้วลูกกินแค่นั้นก่อน อ่ะ ก็ อย่างน้อยตอนนี้ก็กินวิตามินซีค่ะ แต่คือเมื่อวานนี้ไม่กินอะไรเลยนะคะ ต้มจืดกินได้อยู่ประมาณ สองสาม ช้อนนะคะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยทางของพี่พยาบาลที่อนามัยนะคะ ช่วยประสานงานให้นะคะ ทางของแม่เจกับน้องฟ้าใสเนี่ย เลย ได้คำแนะนำให้ไปเอ็กซเรย์ที่ โรงพยาบาลลำลูกกานะคะ ให้ไปเอ็กซเรย์ปอดนะคะ หลังจากเอ็กซเรย์ปอดเสร็จให้ไปรับยาฟาวิยาต้านไวรัสนะคะที่อนามัย แล้วก็กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ หิวอย่างมโหฬารเลยนะคะ เนี่ยตอนนี้น้องฟ้าใส กินใหญ่เลยนะ กินทุกอย่าง หลังจากที่เมื่อวานน้องกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ วันนี้หิวอย่างมโหฬารเลย ตอนนี้กินทั้งครัวซองทั้งวิตามินซี ต้มจืดน้องก็กินไปได้หลายคำแล้วนะคะ